มีสติรู้สึกตัวลมหายใจ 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 กราบนมัสการหลวงพ่อและสวัสดีท่านผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านครับ ชื่อลูกอมนะครับธนันรัตน์ศรีเมฆรัตน์ครับอายุ54ปี นะครับปัจจุบันก็ทำงานเป็นที่ปรึกษาบริษัทนะครับแล้วเป็นข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง เข้าปฏิบัติธรรมนะครับที่บ้านแดนพุทธตั้งแต่เมื่อวันที่23มีนาคม2565ครับ นะครับอีก4วันก็จะครบ9เดือนแล้วครับทุกท่าน นะฮะก็เข้ามาปฏิบัติตามคำเชื้อเชิญของ คุณโยครับกับพี่ติ๋มนะครับก็เชิญมา2ท่านพร้อมๆกันก็ตอบรับเข้ามานะครับก็ ตอนเข้ามาปฏิบัติก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับก็ เพื่อนๆ เชิญมาปฏิบัติธรรมก็มานะครับก็ ทางท่านหลวงพ่อท่านก็ได้เมตตาสั่งสอนวิธีการปฏิบัติต่างๆนะครับเริ่มจาก4ท่าก่อน นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เสริมเรื่อง5กิจกรรมเข้ามานะครับก็ระหว่างปฏิบัติ4ท่า เดินนอนนั่งยืนนะครับก็ ปฏิบัติไปนะครับนะฮะมี5กิจกรรมนับลมหายใจ20คู่สมาธิคลาสสิกระหว่างวันก็ปฏิบัติไปนะครับก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อะไรมาก นะเอาแค่ใจสงบก็พอนะครับซึ่ง ความสงบ ใจสงบหรือความสงบในใจนั้นก็ เป็นคนที่ปรากฏว่าก็มีกับตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่ปฏิบัติตาม หลักการของบ้านแดนพุทธที่หลวงพ่อท่านได้สอนสั่งก็ทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าใจสงบยิ่งขึ้นนะครับหงุดหงิดหัวเสียน้อยลง นะแล้วก็เริ่มมีบางสิ่งบางอย่างที่ เป็นสิ่งที่เหนือคาดหมายเกิดขึ้นเข้ามาเรื่อยๆนะครับเกิดขึ้นเข้ามาเรื่อยๆ นะครับครั้งแรกเลยก็เกิดขึ้นประมาณสัก 7-8 วันครับหลังจากปฏิบัติ นะครับก็คือไป สัมมนาต่างจังหวัดครับที่เขาใหญ่นะครับก็มีพระเครื่องนะครับพระเครื่องที่ห้อยคออยู่ประจำก็ หล่นหายไปองค์หนึ่งนะครับเป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับก็ แรกๆก็เสียใจครับนะฮะแล้วก็ นึกคำของหลวงพ่อไว้ครับมีอะไรก็ปล่อยวางก็ หล่นหายก็หล่นหายก็อธิษฐานจิตไปว่า หลวงพ่อปิดตาปลดหนี้ไปแล้วแสดงว่า จะปลดหนี้ให้ผมแล้วใช่ไหมครับยังไงก็ปลดหนี้ให้ผมด้วยผมก็อธิษฐานไปอย่างนั้นแหละครับนะฮะรวมถึงอธิษฐานจิตถึง หลวงพ่อปล่อยยุทธท่านด้วยให้ท่านช่วยเสริมในสิ่งนี้นะครับก็ ก็น่าประหลาดครับคือวันถัดมาครับคือวันที่31เนี่ยก็มีพระปิดตาปลดหนี้นะครับสร้างใหม่ออกมารุ่นหนึ่ง นะครับ แจ้งมาทางไลน์ครับจากรุ่นน้องก็โอเคก็ถือว่ามาแทนก็บูชามาทดแทน นะครับก็ บูชาไป นะครับนะฮะ แล้วก็ ไม่ได้คิดอะไรครับก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆนะครับ ก็หลังจากนั้น3วันก็ได้รับข่าวดีจากทาง ทนายความครับที่ดูคดีให้ นะครับว่า ทรัพย์สินรายการหนึ่งซึ่งเป็นบ้านนะฮะบ้านพักอาศัยนะครับของทางครอบครัวอีกหลังหนึ่งนะครับซึ่ง มีคดีความฟ้องร้องนะครับกับเจ้าหนี้นะครับซึ่งเป็นกองทุนรวมแห่งหนึ่งมา23ปีเนี่ย มีข้อตกลงครับที่ทาง เจ้าหนี้นะครับจะลดหนี้ให้จาก25ล้านบาทเหลือ5ล้านบาทนะลดลง20ล้านบาทก็เป็นข่าวดีแล้วก็จัดการมันไปนะครับนะปัจจุบันนี้ก็ อยู่ระหว่างการเตรียมเงินกับรอการอนุมัติเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขอยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็น ปรากฏการณ์แรกที่ได้ครับจากการปฏิบัติธรรมจะเป็นเหตุบังเอิญหรือเป็น ธรรมบันดาลหรืออะไรก็ตามแต่ก็ผมก็เชื่อมั่นว่า เป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ทุกสิ่งอย่างมัน ถูกยกระดับไปในทางที่ดีขึ้น นะครับ และการ ปฏิบัติธรรมในแต่ละวันหลวงพ่อก็จะบอกว่าถ้ามีอะไรที่ ประหลาดบ้างเช่นรู้สึกแบบอึดอัดอาเจียนหรืออะไรยังไงเนี่ยก็ ไม่ต้องไปฝืนก็ปล่อยให้มันเป็น นะครับนะฮะ เจ้ากรรมนายเวรเข้าอโหสิกรรมให้ก็จะมี ปฏิกิริยาต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นซึ่งผมก็เอ๊ะมันจะเป็นอย่างนั้นเหรอ นะครับ แล้วมันก็ปรากฏขึ้นจริงๆครับจากอยู่ในช่วงปฏิบัติธรรม ปฏิบัติเนี่ยประมาณวันที่13หรือ14อะครับ น่าจะ13ครับก็ เกิดปรากฏการณ์ตอนปฏิบัติในท่าที่2อะครับ ก็คือระหว่างนอนสมาธินะครับกำหนดลมหายใจเข้าออกบริกรรมอยู่เนี่ย ก็มีความรู้สึกเหมือนถูกผลักครับ ระหว่างนอนเนี่ยนอนคนเดียวด้วยครับ นะครับเพราะวันนั้นภรรยานอนอยู่ห้องชั้นล่างครับ นะก็รู้สึกแบบ ร่างกายสั่นไหวอย่างรุนแรงครับเหมือนมีมือมาผลักจากช่วงกลางลำตัวแล้วเหมือนมีบางอย่างหลุดล่วงออกไปจากร่างกาย ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น นะฮะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็อ่ะ ปล่อยวาง นะครับหลวงพ่อท่านบอกมีอะไรก็ไม่ ต้องสงสัยมากให้ปฏิบัติไปเลยก็ปฏิบัติต่อนะครับก็นั่นเป็นประสบการณ์ครั้งแรกครับว่ามีบางอย่างที่เข้ามา แล้วผลักมันออกไป นะครับ ถัดมาอีกเพียงไม่กี่วันครับประมาณวันที่18หรือวันที่19ของการปฏิบัติรอบ21วันนะครับก็ อยู่ดีๆก็คือมีอาการแบบถ่ายท้องครับ นะอยู่ระหว่างปฏิบัติเนี่ยก็มีอาการ แบบท้องเสียฉับพลันขึ้นมาครับแล้วไปถ่ายท้องครับ ทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้ทานอาหารผิดสำแดงไม่ได้ทานอาหารรสจัดอะไรนะครับก็ ถ่ายท้องครับต้องหยุดปฏิบัติและไปเข้าห้องน้ำครับ แล้วกลับมาปฏิบัติใหม่ซึ่ง เพียงประมาณสัก20นาทีเนี่ยครับผมเข้าห้องน้ำเนี่ยถ่ายท้องไปทั้งหมดเนี่ย4ครั้ง แล้วหลังจากนั้นก็มีประสบการณ์เหมือนแบบ โล่งเบาสบายอะครับ โล่งเบาสบายก็เลยทำให้ผม มีประสบการณ์ครับรู้ว่า สิ่งที่หลวงพ่อท่าน เทศนาสั่งสอนสิ่งที่ท่านแบ่งปันบอกเล่ามาเนี่ย มันจริงแฮะมันเกิดขึ้นได้นะครับก็มุ่งมั่นปฏิบัติเรื่อยมานะครับทั้ง4ท่า5กิจกรรมท้ายสุดมามีเพิ่ม3พลัง3เงื่อนไขหรือจิตอ่อนควรแก่งานก็ทำไปนะอันไหนถ้าลืมบ้างปฏิบัติไม่ได้บ้างหลับเกินเวลาบ้างก็ปฏิบัติซ่อมไป นะครับแล้วปาฏิหาริย์ก็เริ่มมาครับ นะ พระที่สั่งมาใหม่อะครับก็ที่บูชามาใหม่อะครับก็ ปรากฏว่าไม่ได้ครับได้แต่โปสการ์ดมาว่าคุณได้เป็นพระชุดกรรมการนะชุดพิเศษ ที่คุณสั่งไปนะไม่ได้เพราะคุณได้สิ่งนี้แทน นะครับก็เลยโทรไปถามน้องคนที่ รับจองบูชาพระจากวัดให้นะครับว่าอันนี้คืออะไรเขาก็บอกว่าอ๋อแสดงว่าได้ชุดพิเศษครับ นะเดี๋ยวผมไปตามให้นะครับท้ายสุดน้องเขาก็ส่งมานะครับ น้องเขาก็ส่งมาแล้วก็ ในชุดกรรมการนั้นนะก็ปรากฏว่าเป็นพระชุดกรรมการปิดตา5องค์ครับมี1องค์ฝังตะกรุดทองคำด้วย นะครับเป็นแล้วเป็นหมายเลขประจำชุดว่า107นะครับผมก็ เป็นคนเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องปฏิบัติตามนะครับ ญาติธรรมทุกท่านนะครับก็เสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆ ก็ ซื้อ ทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาลหา107ไม่ได้ก็ซื้อ106นะครับที่เหลือส่วนไม่ได้ก็ ไปฝากแทงหวยภาคเอกชนครับนะก็มีทั้ง107 70 something อะไรก็ตามแต่ นะครับก็ ปรากฏว่างวดนั้นเลขที่ออกก็คือ107นะครับ ตรงนะครับแล้วก็ มี เลขท้าย3ตัวหลังออก106ด้วยครับ เพราะนั้นสลากกินแบ่งรัฐบาลที่หา107ไม่ได้ก็ได้เลข106มาก็มาถูกเลขท้าย3ตัวแทน นะครับนะฮะก็งวดนั้นก็ มีโชคอย่างไม่คาดฝันเข้ามาก็สักหลักแสนกว่าบาทนะครับก็ โอเคครับถูกก็คือถูกก็ ดีใจครับแล้วก็ปฏิบัติต่อฮะปฏิบัติต่อนะครับอีก 2-3 เดือนก็ถูกอีกครั้งนึงครับก็อีกแสนกว่าบาทจำเลขไม่ได้ละ นะครับก็ เป็นที่น่ามหัศจรรย์ครับเพราะโดยตามหลักสถิติว่าผมเป็นที่ปรึกษาบริษัทนะคำนวณบ่อยเนี่ยมันไม่น่าจะถูกอะไรบ่อยขนาดนี้นะครับ ครับก็อันนั้นก็ไม่ว่ากัน นะฮะระหว่างที่ปฏิบัติไปปฏิบัติไปปฏิบัติไปนะที่ผมได้คือสุขภาพกายสุขภาพจิตเนี่ยดีขึ้นโดยเฉพาะสุขภาพจิตนะฮะแจ่มใสขึ้นเรื่อยๆครับ นะมีสตินะครับยิ้มง่ายไม่โกรธไม่ครึ่งใคร นะก็ปฏิบัตินี้ไปเรื่อยๆ นะฮะแล้วณตอนนี้ นะครับ ผมก็มีข่าวดีระหว่างที่ปฏิบัติในช่วง หลายๆเดือนที่ผ่านมาอีกว่าได้รับการชักชวนจาก น้องคนหนึ่งนะฮะน้องคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งครับที่มีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบการจัดการฐานข้อมูลโปรแกรมเมอร์ซอฟต์แวร์นะครับ นะที่เขาสร้าง ระบบการตรวจสอบธุรกรรมทางบัญชีและการเงินแบบ แม่นยำขึ้นนะฮะภายใต้ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งง่ายๆเราเรียกว่าเป็นบล็อกเชนแล้วกันครับนะฮะก็ได้รับการเชื้อเชิญให้เข้าไปร่วมหุ้น นะครับ จำนวนหนึ่งครับประมาณสัก 2% ครับ ในธุรกิจนี้ซึ่งเป็นบล็อกเชนของคนไทย เจ้าเดียวครับที่เป็นบล็อกเชนระดับที่1ก็คือระดับพื้นฐานเลย นะครับนะฮะซึ่งจะแตกต่างจากบล็อกเชนหลายๆตัวที่ แต่ละท่านรู้จักในท้องตลาดในประเทศไทยตอนนี้ซึ่งเป็นบล็อกเชนเลเวล2ครับ คือไปเช่าบล็อกเชนเลเวล1ใช้งาน นะครับซึ่ง การที่ผมได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมถือหุ้นและเป็นกรรมการบริหารในบล็อกเชนนี้ก็จะทำให้ผมเนี่ย มีโอกาสได้เติมเต็มครับ ความตั้งใจอย่างหนึ่งที่อยากทำอยู่ คือเอื้อเฟื้อสังคมยิ่งขึ้นไปอีก นะครับนะฮะก็ชีวิตก็ มุ่งมั่นที่จะเอื้อเฟื้อสังคมนะครับ เนื่องจากว่า ผมเป็นคนที่ครอบครัวเล็กนะครับก็คือมีภรรยาอยู่หนึ่งท่านครับ นะครับไม่มีลูกครับนะฮะก็ แต่งงานอายุค่อนข้างเยอะนะครับแล้วคุมกำเนิดอยู่อีกหลายปี นะครับพออยากมีลูกเนี่ย ปล่อยก็ ไม่เกิด นะครับไปทำกิฟอยู่2ครั้งนะทำ ผสมเทียมเด็กหลอดนี่แหละครับนะครับอีก2ครั้งก็ไม่ติด นะครับก็ ครั้งสุดท้ายก่อนที่ภรรยาป่วยจะต้องตัดมดลูกก็ท้องเองตามธรรมชาติก็รักษาอายุครรภ์ได้7สัปดาห์แล้วก็แท้งไป นะครับท้ายสุดก็ตัดมดลูกเพื่อรักษาอาการป่วยของภรรยานะครับก็นั้นก็มั่นใจ นะฮะและแน่ใจแล้วครับว่า ก็จะไม่มีทายาทสืบสกุลต่อนะครับ ก็จะสิ้นสุดลงในชาตินี้แหละครับนะฮะ ก็เลยมีความมุ่งมั่นครับที่จะทำ กิจกรรมด้านการกุศลซึ่งก็ได้คุยกับทางน้องๆซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบล็อกเชนไปแล้วว่า
เอาไปใช้ในเวลาอื่นด้วยนะคะนอกจากตอนที่ให้ค่าขนมนะคะ
ในเดือนมกราคมนี้เมื่อบล็อกเชนเราวางตลาดแล้วและประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง
ค่ะสำหรับโปโลก็
นะครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ
ค่ะพอดีโปโลมีความต้องบอกว่าปีนี้เป็นช่วงพรีวัยรุ่นเนาะ
คลินิกล้างไตนะครับสำหรับผู้ป่วยโรคไต
ดังนั้นเวลาการแข่งขันนะเขาก็จะแบบ มีความเครียดเนาะนี่ก็เลยบอกเขาว่า
แบบเท่าทุน
ถ้าเราเครียดหรืออะไรเงี้ยก็ให้ท่องคำบริกรรมไว้อะไรเงี้ยค่ะ
นะครับศูนย์ดูแล ผู้สูงวัยในเวลากลางวันครับ
อือฮึก็
นะฮะแบบเท่าทุน
เขาก็เอาไปใช้ในสนามจริงๆอือฮึ
อันนี้จะลอกเลียนแบบมาจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลตำบล
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะต่อไปเชิญน้องหวานแบ่งปันค่ะ
ต่างๆนะฮะ แทนที่จะดูเด็กเล็กเราก็ดูแล ท่านผู้สูงวัยครับนะฮะก็เพื่อให้คนหนุ่มสาวที่เป็นลูกหลานนะจะได้มีเวลาไปทำงานทำมาหากินสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยนะครับ นะเพราะว่ามันปรากฏกับผมว่า ผู้สูงวัยเนี่ยถ้าอยู่ในศูนย์ดูแลร่วมกันสัก100 คนเนี่ยเราใช้เจ้าหน้าที่ประมาณสัก 12-13 คนก็ดูแลท่านผู้อาวุโสเนี่ย100 คนได้ ในขณะที่ถ้าท่านผู้อาวุโส100 คนเนี่ยกระจายอยู่ตามบ้านตามคอนโดตามที่พักต่างๆต้องใช้ลูกหลาน60 70 หรือ 80 คนเลยครับในการดูแล นะครับซึ่งมันเสียประโยชน์กับประเทศชาติก็จะทำ สองหน่วยนี้คู่กันพร้อมกับหน่วยที่3ครับคือคลินิก กัญชารักษาโรคมะเร็งแบบเท่าทุนเช่นกัน นะครับนะเพราะผมเป็นคนที่เชื่อในศาสตร์ของกัญชาทางการแพทย์นะครับ ก็ได้รับการตอบสนองจากน้องๆ2คนที่เป็นผู้ถือหุ้น ใหญ่ในบริษัทบล็อกเชนนี้เป็นอย่างดีครับที่สนับสนุนว่าพี่ครับ สำเร็จเมื่อไหร่เราก็มาทำด้วยกันแล้วครับเพราะผมมีความตั้งใจที่จะ ทำให้รายได้ต่างๆจากบล็อกเชนนี้เป็นประโยชน์กับสังคมไทยอยู่แล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ครับที่ผมได้กัลยาณมิตรที่ดี นะครับออกมาอยู่ในช่วงระหว่างตลอด9เดือนที่ผมได้ ปฏิบัติอยู่ใน บ้านแดนพุทธนี้ ก็ยังมีความตั้งใจอยู่นะครับว่า อะไรก็ตามแต่ที่ได้มาก็เอื้อเฟื้อสังคมไปเรื่อยๆแล้วก็ ยินดีครับและมีความปิติครับที่ได้ เข้ามาปฏิบัติธรรมที่บ้านแดนพุทธแห่งนี้นะครับแล้วก็ เรียนทุกท่านว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะฮะวันที่7สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย ผมเป็นหนึ่งในทีมพี่เลี้ยงจิตอาสานะครับ ซึ่งทำหน้าที่ จัดลำดับคิวพี่เลี้ยงจิตอาสาครับ นะฮะให้กับท่านผู้ปฏิบัติธรรมเข้าใหม่ เพราะนั้นท่านผู้เข้าปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่7สิงหาคมเป็นต้นมานะครับ ก็จะรู้จักผมผ่านระบบ LINE นะครับก็ผมจะทัก LINE ไปที่ทุกท่านที่เข้าใหม่ครับว่าผมชื่อโอมธนันรัตน์แล้วก็ทำหน้าที่จัดพี่เลี้ยงจิตอาสาชี้แจงเกี่ยวกับ วิธีการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆในบ้านแดนพุทธนะครับแล้วก็ จัดลำดับคิวให้ท่านพี่เลี้ยงจิตอาสาที่มีใจเอื้อเฟื้อรับเป็นพี่เลี้ยงฮะเข้ามาดูแลท่านเพื่อทำเข้าใหม่ ก็ยินดีและเป็นเกียรติแล้วก็ยังเลือกนะครับ ที่จะแบบทำตามกิจกรรมของบ้านแดนพุทธที่หลวงพ่อท่านได้ เมตตาสร้างขึ้นมาต่อไปนะครับแล้วก็ยังยินดีที่จะแบบ หน้าที่พี่เลี้ยงจิตอาสา จัดคิวพี่เลี้ยงจิตอาสาต่อนะครับก็อันนี้เป็นการแบ่งปันครับผลลัพธ์ที่ได้จากการปฏิบัติธรรมณบ้านแดนพุทธนะครับตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมจนถึงปัจจุบัน ครับสาธุครับ
สาธุค่ะพี่ลูกอมเหลือ3 นาทีสักนิดนึงไหมคะ
ก็ได้ครับ ก็ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งด้วยครับก็คือ ผมเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะครับก็ ไปสมัครเข้าอบรมครับหลักสูตรหนึ่งครับที่ชื่อว่าการจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงนะครับเป็นรุ่นที่15นะครับก็เป็นหลักสูตรที่สมัยก่อนอยู่ในการดูแลของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรที่เรียกว่าวปอครับ นะครับซึ่งหลักสูตรการจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงในชื่อเล่น ตัวย่อว่ามสครับนะฮะมสซึ่งแต่รุ่น สมัยก่อนเขาก็เรียกว่าวปอตัวเล็กครับนะวปอตัวใหญ่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเรียนกันเยอะนะฮะเราก็ ผู้เล็กนะครับก็เลยไปสมัครหลักสูตรมสแล้วก็ ต้องลุ้นนะครับเพราะก็มีผู้สมัครเยอะแล้วก็จะมีการสอบสัมภาษณ์โน่นนี่นั่นแล้วก็คัดออกคัดออกคัดออก นะครับนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่มี ปีติเกิดขึ้น นะฮะมีปิติเกิดขึ้นนะครับก็ อาจจะเนื่องด้วยการปฏิบัติที่นี่หรืออะไรก็ตามก็ทำให้ผมเนี่ย ได้รับการคัดเลือกครับเข้าเป็นส่วนหนึ่ง ในหลักสูตรการจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงแล้วนะครับซึ่งก็ได้ ปฐมนิเทศแล้วครับเมื่อวันศุกร์กับวันเสาร์ที่ผ่านมา ก็เพราะฉะนั้น6 เดือนต่อจากนี้ไปผมก็จะมีอยู่ในหลักสูตร นี้เพิ่มเติมที่หลักสูตรนะครับสอนเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงของประเทศชาติทางด้านสังคมเศรษฐกิจการเมือง นะครับการปกป้องสถาบันนะฮะการดูแลสังคม นะฮะผู้ด้อยโอกาสทางสังคมก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่เข้ามาระหว่างการปฏิบัติธรรมที่บ้านแดนพุทธแห่งนี้นะครับ สาธุครับ ขอบคุณครับยนต์
ค่ะสาธุค่ะ ทุกกิจกรรมที่เราได้จากบ้าน